วันนี้ผมจะมาสอนคุณเปลี่ยน Minecraft ธรรมดาแบบนี้ ให้เป็น Minecraft ที่มี RTX on สำหรับการ์ดจอที่ไม่รองรับนะครับน้องๆ GT GTX หรือ AMD ก็ทำได้ไปชมกันเลย อย่างแรกเลยนะครับ เราก็ต้องมี Minecraft แท้ก่อนนะครับ ทีนี้เนี่ยเข้าไปหน้า Microsoft เห็นไหมว่ามันสามารถติดตั้งได้ แสดงว่าคุณมีของแท้แล้ว ทีนี้พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทำตามผมเลย 3 อย่างที่ต้องดาวน์โหลด เริ่มครับ อันที่ 1 เข้ามาที่เว็บนี้เลยครับผม และทำการดาวน์โหลดไอตัวข้างบนสุดนะครับผมนี่ครับ และลิงก์ที่ 2 ครับ กดเข้าไปปั๊บมันจะทำการดาวน์โหลดให้ทันทีเลยนะครับผม เก็บไว้ก่อนไปลิงก์ที่ 3 ต่อไป มันก็คือเอาไว้เป็น Bedrock Launcher ครับ เป็นตัว Launcher Bedrock นี่แหละใน Java เนาะก็ต้องล็อกอินกับ Microsoft หรือว่า ID Minecraft แท้นะครับผม พอล็อกอินเสร็จเราก็จะทำการดาวน์โหลดมันเลยนะครับ เดี๋ยวทีนี้ไปดูวิธีการแตกไฟล์และติดตั้งต้องติดตั้งตัวนี้แหละอันแรกเลยครับไป ทีนี้ครับมากดแตกไฟล์ทั้ง 3 ไฟล์เลยโหลดมา 3 อัน ก็แตก 3 อันไปเลยครับผม พอแตกไฟล์เสร็จแล้วเนี่ยก็เข้าไปในไฟล์ RELEASE เลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมไปเพื่อติดตั้ง Minecraft Launcher นะครับ และเดี๋ยวเราจะไปโหลด Minecraft Bedrock กัน แต่ช้าก่อนครับ บางคนเนี่ยกดติดตั้งตัว Minecraft Launcher เข้าไปแล้วเนี่ย มันขึ้นให้เราเข้า Google ไปดาวน์โหลดอะไรก็ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเลยนะครับ เพราะมันคือที่เอาไว้เล่นเกมพวก Minecraft อะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าคอมผมเพิ่งล้างมา มันไม่มีอะไรเนาะ บางคนมีบางคนไม่มีแล้วแต่คน พอโหลดเสร็จแล้วเนี่ยก็กดติดตั้งตามปกติเลยครับผม และจากนั้นเนี่ยก็กดเข้า Minecraft Launcher ใหม่นะครับ มาพอกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็รอมันโหลดอะไรสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ Welcome to เข้ามาเข้ามาเข้ามาได้เลยนะครับ ทีนี้เราจะเริ่มใส่โปรไฟล์ เราตั้งโปรไฟล์ของตัวเองได้เลยครับคุณผู้ชมครับ ใส่แค่ชื่อข้างบนพอนะทุกคนข้างล่างไม่ต้องใส่ พอเราเลือกโปรไฟล์เสร็จแล้วเนี่ยก็กด create ไปเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราต้องล็อกอินกับ Microsoft ที่มันมี Minecraft Bedrock แท้นะครับ หรือว่า Java นั่นแหละJava Bedrock ก็ได้แล้วแต่ได้หมดเหมือนกัน พอเข้ามาแล้วเนี่ยเลือกไปที่ install นะครับ และเราจะเลือกเวอร์ชันนี้ครับผม 1.19.63.1 ด้วยนะครับคุณผู้ชม จากนั้นเนี่ยก็ตั้งชื่อตามใจฉันอีกแล้ว ตั้งว่า AVO แม่ง ไปครับกด save custom นั่นแหละไป จากนั้นเนี่ยทำการกด play นะครับ มันจะทำการดาวน์โหลด Minecraft เนาะ700 เมกครับ Minecraft Bedrock ไม่เยอะ กดดาวน์โหลด พอเสร็จแล้วมันก็จะทำการเข้าเกม auto นะครับ และทุกคนกากบาทออกไปได้เลย เดี๋ยวมาลงไฟล์ที่ทำให้มันเปิด RTX on ได้กันดีกว่าครับ อย่างแรกเลยนะครับทุกคนกด Windows แล้วก็กดตัว R นะครับ กดพร้อมกันจึ๊บ แล้วจากนั้นมันจะขึ้นมาให้เราพิมพ์ว่า %app data แล้วก็เขียนว่าเปอร์เซ็นต์ปิดท้ายและกด enter ไปเลยนะครับ แล้วมันก็จะขึ้น roaming ของเครื่องเรามันครับเป็นไฟล์เครื่องเรานั่นแหละเข้าไปที่ .minecraft bedrock ได้เลยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ไปที่ตรงเวอร์ชันนะครับ อันนี้นะครับผมนี่กดเข้าไปเลยนะครับ จะเห็นยาวๆนะครับ กดเข้าไปเลยและไปที่คำว่า data เลยนะครับ อันที่ 2 มันอยู่ที่2แหละกดเข้าไปนะครับ data จากนั้นนะครับก็กดเข้าไปตรงคำว่า render นะครับ จะมี 1 ไฟล์กดเข้าไปได้เลยนะครับผม มาครับเข้าไปไฟล์ที่มันเป็นข้างหลัง beta 6นะครับ จากนั้นเนี่ยทำการเข้าไปเวอร์ชันที่เราเลือกก็เข้าอันนี้เนาะจากนั้นเนี่ยทำการลากไปวางไว้ในไฟล์ของเกม Minecraft เลยนะครับคุณผู้ชมที่ผมให้เข้าไปอ่ะลากวางแล้วจากนั้นก็กดติ๊กถูกนะครับ ย้ายไปเล ย ใส่ในไฟล์ Minecraft ครับผม เสร็จแล้วเข้าไปในไฟล์ RTX 1.2.0 นะครับผม เข้าไปเลย และจากนั้นเนี่ยก็กดเข้าไปที่ Launcher Minecraft นะครับ และ Command ก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับผมนี่คือสิ่งที่ทำให้เราสามารถเล่น Minecraft RTX on ได้ครับ โดยไม่ต้องใช้การ์ดจอ RTX นะครับผม โอ้โห โคตรสุด ท้ายคลิปเดี๋ยวมีเปรียบเทียบให้ดูกับ RTX นะครับผมว่าเฮ้ย ระหว่างการ์ดจอ RTX ของจริงกับการ์ดจอ GT หรือ GTX เนี่ย มันจะเอามาเล่น RTX on ได้สวยไหม และที่นี่เนี่ยใครอยากเล่น RTX เนี่ยก็สามารถโหลด Texture Pack RTX ใน MCPEDL ได้เยอะแยะเลยนะครับ มี Texture Pack เยอะแยะมากมายเลยนะครับทำให้เราเปิด Ray Tracing ได้นะครับ ก็แล้วแต่คนจะโหลดเนาะหาเลือกกันเองได้เลย เอาล่ะมาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับ ผมจะทำการเอา GTX 1050 Ti ปะทะกับ RTX 2060 แบ่งครึ่งซ้ายขวากันเลยครับผม เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าความต่างมันจะเยอะไหม ผมบอกเลยว่าเยอะแยะเลย แต่สวยเหมือนกันนะครับ แต่อย่าลืม create shortcut ด้วยนะครับ ก็คือคลิกขวาไปที่ Launcher Minecraft ครับ และทำการ create shortcut ไปที่ desktop ของเรานั่นเองนะคุณผู้ชม ทีเนี้ยเวลาเข้ามาปุ๊บก็คลิกตัว Launcher Minecraft ที่หน้า desktop ได้เลยนะฮะ มาครับผมเดี๋ยวเราไปเทียบกันดูเลยนะครับ ให้ดูทั้ง 2 เครื่องเลยนะครับ เครื่องนี้เป็น GTX 1050 Ti นะครับ และเขียนไว้ข้างบนแล้วนะครับ เป็น GTX 1050 Ti ตรงสเปคเลยนะครับผมเนี่ยเปิด Task Manager ให้ดูเลย ส่วนเครื่องนี้เป็น RTX 2060 มี Ray Tracing อยู่แล้ว ซึ่งเครื่อง RTX 1050 Ti เนี่ย มันไม่ใช่ว่า เฮ้ย มันไม่มี Ray Tracing มันเลยเปิดไม่ได้ จริง ๆ แล้วเนี่ย มันเป็นอย่างนี้เว้ย ระบบ Ray Tracing ที่เข้ามาในเกม Minecraft Bedrock เนี่ย มันเป็นของ NVIDIA ใช่ไหม และเขาต้องการทำให้เราใช้ RTX ไม่ใช่แค่ GTX หรือ GT ธรรมดา สมมติว่าคุณใช้ GT 10 GT การ์ดจอ GT ทั่วไปอะถามว่ามันเล่น shader ได้ไหม มันเล่น Ray Tracing ได้ไหม มันเล่นได้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ อ่ะ Create New World ไปเลยนะครับ ทั้งสองเนี่ยจะเหมือนกันไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้กำลังเข้าแบบทั้งคู่เลยนะครับคุณผู้ชม ก็เรียกว่าเป็นการตลาดของ NVIDIA ดีกว่า ใครอยากเล่น RTX on ก็แค่ซื้อการ์ดจอ RTX แต่จริงๆเนี่ยการ์ดจอ GT หรือ GTX มันก็รัน RTX on ไหวชิวๆด้วยครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันครับทุกคน มุมซ้ายมือเนี่ยนะครับผมเป็น GTX 1050 Ti นะครับผม ส่วนมุมขวาจะเป็น GT จะเป็น RTX 2060 นะครับ นี่ก็คือภาพ Ray Tracing ที่เข้ามาใน map แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยฮะ Run RTX Show เลยครับ เนี่ยเห็นไหม Run RTX Show เลยฮะ แล้วเดี๋ยวมาดูอันนี้กันบ้างดีกว่าครับ อันนี้เนี่ยก็ Run RTX Show เลยนะครับ แถมดูสวย <laughs> ดูสวยมาก ก็เรื่องระบบสะท้อนอาจจะไม่ได้สุดอะไรขนาดนั้น แล้วก็นี่ครับ มัน run RTX คล้ายๆกันไหม มันก็ไม่ได้คล้ายครับ แต่ว่าสวยไหม เดี๋ยวเรามาเปิดดู ตอนนี้มาแค่ Texture Pack ครับ เปิด Ray Tracing แล้ว เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวลองปิด Ray Tracing ดูนะครับทุกคน 1050 Ti จะทำการลองปิด Ray Tracing ดูนะครับ แต่ผมบอกเลยว่ามันไม่มี DLSS หรือว่า FSR เหมือน AMD ถ้า AMD ที่มันแบบว่ารองรับ RTX on ก็จะมีเปิดตรงนี้ได้นะครับ ก็จะเป็น FSR เนี่ยผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับตอนนี้เราใช้การ์ดจอเขียวก็เรียกเป็น DLSS ละกันนะครับเนี่ยมันจะไม่มี DLSS นะครับผมเห็นไหมตัวเนี้ยครับมันจะเป็น DLSS ครับช่วยให้ลื่นมากๆครับตัวเนี้ยแบบมันคือ DLSS อะทุกคนอยากรู้ว่า DLSS คืออะไรก็ลองพิมพ์ไปใน YouTube ได้ครับ ถ้าไม่เปิดเนี่ยอาจจะ lag นิดนึงนะครับถ้าการ์ดจอใครไม่แรงนะเออเนี่ยแต่ถ้าเปิดเนี่ยปั๊บมันก็จะแบบทำให้ภาพเนี่ยเป็น 720p ถ้าเราเล่น 1080p Full HD ใช่ไหมมันก็จะทำให้เป็นแค่ 720p หรือลดไปกว่านั้น แล้วก็ขยายสเกลแบบให้การ์ดจอเราทำงานเบากว่าเดิมนะครับทุกคนตอนนี้การ์ดจอเราวิ่งอยู่ที่ 43%ผมก็คิดว่า Minecraft อ่ะมันไม่ได้กินอะไรอยู่แล้วนะฮะเนี่ยพอปิด FSR เอ้ย DLSS นะครับ เห็นไหมวิ่งเท่าไหร่ 64% 65% ครับ แต่ถ้าคุณเปิด DLSS นะครับผมนี่ก็จะมาเปิด DLSS ตรงเนี้ยมันเรียก DLSS นั่นแหละเออ Minecraft Bedrock เท่านั้นที่จะมีนะเป็นไหมเหลือแค่ 40% นะครับ ซึ่งไอเนี้ยมันเปิด DLSS ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันจะทำงานหนักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าภาพก็สวยนะ ออกมาสวยแต่ว่ากระจกมันจะไม่สะท้อนอะไรขนาดนั้น มันจะสะท้อนไปทางน้ำครับ แล้วก็เห็นปะเห็นน้ำปะน้ำสวยมากครับ ถ้าเทียบกับตัวเนี้ยเห็นปะ ดูดิ น้ำในเนี้ยแบบขี้เหร่แต่น้ำตัว mod ที่เราใส่เสริมมาครับ มันสวยกว่าครับ แต่ว่าเรื่องการสะท้อนอย่างอื่นก็อาจจะไม่ได้ดี แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูอันแรกเลยทุกคนนี่มาดูมาเทียบกันอันแรกเลยตรงนี้โซน one ครับมาเทียบกันที่โซน one เลยดีกว่ามาดูครับการยิงแสงโอ้โหสวยมาก ดีไม่ดีอาจจะสวยกว่าก็ได้นะ ดูครับมาที่โซน one นะเห็นปะ แสงที่เข้ามาเนี่ยมันสวยไม่สุดนะครับ อันนี้คือใช้ texture pack ใน map เดียวกันเลยนะครับผมนะฮะนี่ครับแสงที่ยิงครับผมอ่ะดูครับเขาค่อนข้างจะทำมาดีนะครับ เป็นตัว mod เนาะทำให้แบบว่าการ์ดจอธรรมดามันก็สามารถ run ไหวนะครับ อันนี้ผมอัดหน้าจอไว้ด้วยไงเครื่องเนี้ยมันก็เลยอาจจะ frame rate น้อยนิดหนึ่งจริงๆมันก็เฟรมน้อยอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นการ์ดจอ GTX มันไม่ใช่ RTX มันไม่มีระบบ Ray Tracing แต่ว่ามัน run Ray Tracing ไหวอยู่แล้วครับ ทุกคนไม่ต้องห่วง เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ กระจกครับผม นี่ อันนี้ก็จะกระจกสะท้อนแบบว่าสวยกว่านะครับ ก็มันสะท้อน Ray Tracing อ่ะเอออันนี้มันจะแบบ <laughs> อะไรอ่ะก็แค่แสงเงาอ่ะนะ ถ้าใครอยากเล่นไหมครับ แสงเงาธรรมดาแล้วแบบอยากเล่นแสงเงาว่ะก็นี่ครับตอบโจทย์ แล้วก็แสงเงาตรงนี้จะสวยมากเลยนะครับ เนี่ยแสงที่ยิงลงมานะครับ เดี๋ยวเราไปเทียบกันกับ RTX on นะครับผม ถ้าเรามี RTX นะครับ ก็โอ้โห สว่างจ้าสวยงามอะดูดิ สวยปะนี่คือพลังของ RTX ของจริงนะครับ ดูฮะ ไป เดี๋ยวเราไปกันต่อไปครับ ดูแสงที่มันยิงมาดิทุกคน แต่อันนี้มันจะไม่มีการยิงแสงนะครับผม ก็มีแค่ยิงแสงแบบแสงจากข้างหน้าแหละเออบล็อกเรืองแสง ใช่เรืองแสง แต่สีสวยไหม ก็ไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นนะครับ ดูดิ อันนี้ก็คือไม่ได้สวยอะไรเลยนะ แต่ว่ามีการเห็นว่าเห็นข้างล่างนี้ปะมีแสงสะท้อนนะ เออ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในนี้กันบ้างนะครับ อันนี้มีไหมมีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าแสงสะท้อนเนี่ยเป็นไฟนะครับ เป็นรูปไฟออกมาแล้วพื้นมันเงาวิบวับวิบวับนะครับ ขอย้ำว่า texture pack ตัวเดียวกันนะครับ เพราะเป็น texture pack ของ map เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ไปลงตัวอื่นเพิ่มมาเลย นี่คือความต่างของการ run RTX นั่นเองนะครับผม เออคุณผู้ชม ดูครับก็สวยไหมก็สวยแตกต่างกันอะใครสเปคไหนไหวก็เล่นแบบนั้นไปเนาะเนี่ยครับน้ำค่อนข้างจะแบบโอ้โหสวยเลยเดี๋ยวผมพาไปดูที่ต่อไปกันดีกว่าอย่าไปคาดหวังกับการสะท้อนสูงมากฮะนี่ฮะมาตรงนี้ฮะมาฮะตรงนี้แสงยิงข้างในห้องนี้ค่อนข้างจะสวยงามนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน RTX ของจริงกันดีกว่าไปนี่ฮะมันจะมีแบบ แสงฟ้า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  สะท้อนลงน้ำนะครับส่วนน้ำอันนี้เนี่ยค่อนข้างจะแบบสวยเลยอะสวยเลยอะคุณผู้ชมเดี๋ยวเอาทอสมาดูเดี๋ยวเนี่ยฮะเห็นปะน้ำเนี่ยเหมือน Minecraft Java เลยครับทุกคนมันเป็นเพราะว่า mod shader ที่เขาให้มาแต่แรกอยู่แล้วอะมันเป็น mod ให้เราเปิด RTX ได้ครับเนี่ยครับมันค่อนข้างจะแบบสวยมากครับโอ้รายละเอียดพื้นผิวทำไมมันสวยกว่าวะเดี๋ยวไปดูในนี้ดิโอ้อันนี้คือแบบขี้เหร่เลยอะคุณดู คนละโยชน์กันเลยอะครับรายละเอียดพื้นผิวเนาะก็ต่างกันด้วยแหละเพราะตัวนั้นมันเป็นตัว mod มาไงอันนี้ map เดียวกันนะครับไม่มีผิดแน่นอนนี่ปิดเปิดไฟแสงค่อนข้างสวยครับอ่าฮะ ค่อนข้างสวยนะ RTX ของจริงก็จะแบบมีการสะท้อนมันสะท้อนอ่ะมันสวยอ่ะง่ายๆแต่ว่าของปลอมของที่เรา fake ขึ้นมา <laughs> ตัวที่ทำให้มันรองรับมันก็สวยนะทำเป็นเล่นไปนะสวยเอาเรื่องอยู่นะครับเนี่ยเห็นปะแค่มันไม่สะท้อนบางอย่างนะครับเนี่ยโดยเฉพาะไอ้เนี่ยมันไม่สะท้อนมาให้แต่ถามว่าเป็นไรไหมมันก็ไม่ได้เป็นไรนะครับมันก็เล่นได้มันคือ RTX อะเรืองแสงแบบวิบวับวิบวับนี่พามาดูห้องนี้ด้วยพื้นมันเวาวิบวับวิบวับเลยฮะโอ้โหเวาจังเดี๋ยวเราไปดูอันนี้กันบ้างปึ๊บนี่อันนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมันขนาดนั้นมันมีเบลอด้วยนะ DLSS ไงขึ้นมาแล้วมันอย่าไปคาดหวังกับ DLSS ในเกม Minecraft ครับสวยไหมดูดิน้ำมีสีโอ้โหรีวิว RTX แบบ2เครื่อง เค <laughs> รื่องหนึ่ง GTX เครื่องหนึ่ง RTX อะถามว่าอันนี้มีเรืองแสงไหมไม่ครับดูดิไม่มีแสงไม่มีระบบ shader ที่สวยขนาดนั้นเนี่ยปะสดๆเลยเน้นความสวยของไฟบางอย่างก็ได้ไม่เท่าบางอย่างก็สวยกว่าแล้วแต่เนาะก็ถูกเขียนออกมาคนละแบบกันอันเนี้ยเครื่องจอทางขวาเป็น RTX Ray Tracing แท้เครื่องฝั่งซ้าย Ray Tracing ปลอมอย่าไปคาดหวังอะไรกับมันมากได้ Ray Tracing ปลอมมาเล่นสำหรับใครที่ไม่มีการ์ดจอ RTX หรือว่าการ์ดจอ AMD ตัว 6,000 ซีรีส์ขึ้นหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่รู้เกี่ยวกับ AMD ถามว่ามันสวยไหมก็บอกเลยว่า very good นะครับโอ้โหสวยมากอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีแค่เท่านี้แหละเรื่องทรงเรื่องแสงเนี่ยดีมากเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกหน่อยนี่ข้างนอกก็มีแสงยิงด้วยนะดูนะครับแสงตกกระทบลงมาครับถามว่ามันสุดไหมมันก็ไม่ได้สุดหรอกเดี๋ยวพาไปดูของแท้นี่ของแท้ครับผมทำไมของแท้พระอาทิตย์มัน <laughs> พระอาทิตย์เป็นสี่เหลี่ยมก็บอกแล้วอันนี้มันมี texture pack มันด้วยนะมันใส่ texture pack มันด้วยแบบที่ผมให้ลงไฟล์อะไรนะใช่ไหมมันมี texture pack ด้วยไงนี่ครับตรงนี้ก็ค่อนข้างลื่นถ้ามี DLSS upscaling โอ้โหบอกเลยครับ frame rate นี่วิ่งเป็นร้อยนะตัน 60 เฟรมตลอดงานนะอันนี้ 32 เฟรมเพราะอะไรไม่มี DLSS ไงแต่อันเนี้ยมี DLSS เปิดไงเราก็โกงไปเพราะงั้นอย่าไปดูที่ frame rate ดูแค่ว่าการ์ดจอตัวนี้มันเปิด DLSS ไม่ได้แต่อันนี้เปิด DLSS ได้เนาะรองรับเนาะโอเคไปครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีจ้าบ๊ายบายเย้ ดาวจังไหนก็บอกสวยนะน้ำอ่ะน้ำสวยมากชอบไหนดูน้ำใหม่หน่อยโอ้สวยว่ะสวยงามมากโอ้ยแต่งงานกันนะคนดี